ตัวนี้ก็ชื่อว่าหมอนทองนะ ตัวนี้ชื่อว่าหมอนทองก็จะเป็นหมาที่นิสัยดีมากเลยนะครับ ตัวนี้ก็ อยู่กับผมมาตั้งแต่ป หนึ่งแล้ว จนป่านนี้ผมก็ เอ่อมหนึ่งแล้ว นะครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้นะครับ ผมจะมารีวิวตามที่ผมบอกไปนะครับ วันนี้ผมก็ จะมารีวิวน้องหมานะครับ ของบ้านผมนะครับ ว่ามีตัวอะไรบ้างนะครับ วันนี้ก็เป็นวันจันทร์นะ วันที่ผมอ่านเนี่ยก็เป็นวันจันทร์นะ แต่ไม่รู้ว่าลงวันไหนนะ ก็ เนี่ยครับ ก็ ที่บ้านผมก็ จะเลี้ยงกันตรงนี้นะ เห็นไหม มันก็จะมีเสียงรถนิดนึงนะ เสียง เสียงโรงงานบดพดมะพร้าวนะ ก็ วันนี้ผมก็จะมาแบบ บอกทุกอย่างนะ เกี่ยวกับหมาของผมนะ นี่นะ ก็จะเลี้ยงตรงนี้กันนะ ก็จะมีเสียงดังนิดนึงนะ ก็จะเลี้ยงตรงนี้นะ ก็นี่ก็จะเป็นบ้านนะ เห็นไหมครับ เพราะว่าถ้าเลี้ยงตรงเนี้ยมันจะดีกว่านะครับ เพราะว่า เห็บมันจะไม่ขึ้นบ้านมากนะครับ มันก็จะอยู่แถวนี้แหละ แต่ก็ไม่มีหรอกนะ ป้องเขาก็ป้องกันไว้ก่อน นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวเลย โอเค ไปดูกันเลย ไป เดี๋ยวก็ผมจะมารีวิวเลยนะ ก็ตัวแรกก็ จะเป็นตัวที่มาใหม่สุดนะ ก็โอเค เดี๋ยวผมให้ดูคือตัวไหนในสามตัวนี้ ที่จะมีอีกตัวหนึ่งนะ ตัว สีออกเทาๆหน่อย แบบมีหลายสีอ่ะ เดี๋ยว ผมขึ้นภาพให้ดูตรงนี้ นี่นะ เดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดู โอเค ก็ ไปดูกันเลย ตัวนี้นะครับ เป็นตัวแรก เนี่ยตัวสีขาวนะ เห็นไหมครับ ตัวนี้นะครับก็ จะชื่อว่าปุยนะครับ น้องปุย ตัวนี้ก็ชื่อว่าน้องปุยนะครับ ก็อายุผมจำไม่แล้วนะ ยังเดือนอยู่เลย เกือบปีแล้ว หรือไม่ก็ปีนึงแล้วจำไม่ได้แล้ว ก็ตัวนี้นะครับ นิสัยส่วนตัวนะครับ ก็ จะเป็นหมาที่ ชอบชอบแย่งอาหารของคนอื่นนะตัวเนี้ยตัวสีขาวเนี่ย มันก็จะร้ายๆหน่อยนะ มันแล้วก็ซนมากด้วย แต่ มัน มันก็ เป็นหมาที่ดีนะ แต่แค่มันชอบขโมยของตัวอื่นแค่นั้นเอง โอเคเดี๋ยวผมพาไปดูตัวที่สอง ว่าตัวไหนเป็น ตัวที่มาใหม่ ลองลงมานะ โอเคไปดูกันเลย นี่นะครับความซนของน้องเขานะครับ เนี่ยความซนของน้องปุยนะครับตัวนี้ ก็จะซนๆหน่อยนะแบบนี้แหละ อยู่บ้านมันก็จะแบบนี้ชอบกัดอะไรเท่านี้นะ โอเคเดี๋ยวไปดูตัวต่อไปจริงๆแล้ว ตัวต่อไปนะครับก็คือตัวนี้นะครับ ก็จะมีเสียงข่าวนิดนึงนะครับพ่อผม ดูข่าวอยู่นะ ก็ตัวนี้นะครับจะชื่อว่าน้องมงหมิงนะ มันก็จะชื่อแปลกๆตลกตลกนะก็แบบ เป็นชื่อฮาๆดี เนี่ย หน้ามันดูเศร้าๆนะแต่เวลามันได้วิ่งมันก็สนุก โอเคเดี๋ยว พอผมรีวิวสามตัวหมดแล้วนะเดี๋ยวผมจะมาบอกว่าตัวนี้เป็นพันธุ์อะไรพันธุ์อะไรนะให้พวกคุณนึกกันก่อนนะว่าเป็นพันธุ์อะไรบ้าง โอเคนะ ก็รีวิวต่อเลย ตัวนี้เนี่ย เป็นตัวสีดำนะ ก็ตัวนี้มัน มันจะ อายุก็ สักปีกว่าๆแล้วตัวนี้ ปีกว่าๆแล้ว ปีต้นๆนะหนึ่งปีต้นๆตัวนี้ นิสัยส่วนตัวตัวนี้ก็จะเรียบร้อยนะแล้วก็ชอบกัดขาผมขาคนอื่นไม่ชอบกัดนะไม่รู้ทำไม ก็ตัวนี้ก็นิสัยน่ารักมากเลยนะ เดี๋ยวผมมาบอกอีกทีว่าแต่ละตัวพันธุ์อะไรบ้าง ตัวนี้น่ารักมากเลย ก็ตัวที่สามนะครับก็จะเป็น ตัวที่อยู่กับผมมานานแล้วนะครับตัวนี้ก็ชื่อว่าหมอนทองนะ ตัวนี้ชื่อว่าหมอนทองก็จะเป็นหมาที่นิสัยดีมากเลยนะครับตัวนี้ก็ อยู่กับผมมาตั้งแต่ป หนึ่งแล้วจนป่านนี้ผมก็ เอ่อมหนึ่งแล้ว นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น หมาที่มี เอ่อ หมาที่มีความแบบ เป็นมิตรมากเลยนะแต่ว่า มันไม่ค่อยชอบรถเท่าไหร่นะพอพอเวลามันเจอรถมันจะเห่านะแล้วก็ใครที่มันไม่รู้จักนะมันก็จะเห่าเหมือนกันนะ แล้วก็ ถ้าคนคนที่ดีกับมันด้วย คน คนที่ดีกับมันด้วยมันก็ มันก็จะดีเลยนะโอเค ก็เดี๋ยว ผมจะมา บอกนะว่า ตัวไหนเป็นพันธุ์อะไรบ้าง เริ่มจากตัวนี้ก่อน ตัวนี้นะครับ ก็ ไม่รู้อ่ะ น่าจะ บางแก้ว ประมาณนั้นนะ หรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจตัวนี้ โอเค ตัวต่อมานะ ตัวนี้ ตัวนี้ก็จะขี้อ้อนหน่อย ตัวนี้ ก็ จะเป็นพันธุ์พิทบูนะ ผสมบีเกิล เห็นไหม หูมันจะใหญ่ๆ ก็หน้ามันจะเหมือนพิทบู หน้ามันจะเหมือนพิทบู แล้วก็ตัวนี้นะครับ มาที่ เป็นเจ้าของแก๊งนะ มาตัวนี้ก็ เป็นพันธุ์โกลเด้นผสมกับพันธุ์หมาบ้านนะ น่าจะ บางแก้วเหมือนกัน เหมือนกับตัวนี้นะ นี่นะครับ นิสัยมันก็จะแบบนี้นะครับ มันก็จะเห่าๆหน่อย ก็ ถ้าถามผมว่าผมรักตัวไหนมากที่สุดนะ ผมก็ รักทุกตัวนะ แต่ว่าถ้าความผูกพันผมก็ ผูกพันกับตัวนี้มากที่สุดนะ เพราะว่า ผมอยู่กับ เจ้าหมอนทองมาประมาณตั้งแต่ผม อยู่ เท่าไหร่ละปหนึ่งประมาณปหนึ่งอะครับ ก็จนตอนนี้ผมก็มหนึ่งแล้วผมก็ ยังผูกพันกับมันอยู่ตัวนี้ ขอมือหน่อยครับ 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 มันก็จะจริงๆนิดนึงนะ สงสัยมันรู้ว่าเราถ่าย ปกติก็คือถ้าผมขอมือมันก็จะให้อย่างงี้ปั๊บ แต่มันน่าจะจริงๆ โอเคก็วันนี้ก็ขอ จบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะ เดี๋ยววันหน้าผม มาถ่ายต่อ เห็นไหมครับ ตัวนี้ใครเห็นก็กลัวนะครับ ไม่กล้าเข้าบ้าน ก็ที่จริง ผม ผม ผมว่าจะ จะแบบ พาไปวิ่งเล่นนะ แต่วันนี้ก็ฝนตก ก็ ขอโทษด้วยนะครับ โอเคก็จบแค่นี้จริงๆแล้ว ขอบคุณครับ